สวัสดีครับ สวัสดีลูกค้าทุกท่านนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมนะครับ ก๊อฟรถสวยนะครับ วันนี้ผมมีรถเก๋งราคาถูกมากๆนะครับคันนี้เป็น รถรุ่น SUZUKI CIAZ นะครับ 1.2 GL นะครับ ตัว GL รถปี 2017 นะครับ เกียร์ออโต้นะครับ คันนี้เลยนะครับ จัดทรงแต่งซิ่งลงแม็กนะครับ คันนี้ภายในสวยนะครับ บอกเลยว่าใครที่หารถเก๋งราคา 200,000 กว่าบาทนะครับ คันนี้นะครับ ผ่อนเดือนละ 5,000 นะครับ ผ่อนงวด 5,000 นะครับ ที่สำคัญฟรีดาวน์ด้วยนะครับ คันนี้นะครับ บอกเลยว่าไม่ควรพลาดเลยนะครับอ่ะ มาเริ่มกันเลยนะครับ คันนี้นะครับ SUZUKI CIAZ นะครับ รถปี 2017 นะครับ ตัว 1.2 GL นะครับ คันนี้เราขายเพียง 278,000 นะครับ 278,000 บาทเท่านั้นนะครับ นี่ ได้ไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะครับ นี่สวยเลยนะครับ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์ มาพร้อมแม็กขอบ 15 นะครับ แม็กขอบ 15 นะครับ นี่ จัดทรงมาแล้วเรียบร้อยนะครับมาให้ดูรอบคันก่อนนะครับภายนอกนะครับ อันนี้รถเพิ่งมานะครับ รถเพิ่งเข้าเลยนะครับ ลูกค้า รถเพิ่งเข้านะครับ ก็จะมีรอยให้เห็นนะครับ มีรอยตำหนิให้เห็นนิดนึงนะครับ นี่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับ ตรงนี้เรา จะทำการเก็บสีให้ท่านฟรีนะครับ เก็บสีให้ฟรีนะครับ ไม่ต้องห่วงนะครับ ตัวนี้ แต่ว่าที่ท่านเห็นนี่คือรถสภาพเดิมนะครับ 100%นะครับ ตอนที่เข้ามาใหม่ ๆเลยนะครับ นี่ นะครับให้ดูก่อนรอบคันนะครับ ให้ดูรอบคันนะครับ คันนี้ลงแม็กเรียบร้อยนะครับ แต่งซิ่งพร้อมใช้งานเลยนะครับ นี่นะครับ ก็จะมีแต่งท่อมาด้วยนะครับ ดังนุ่มๆนะครับ คันนี้ได้ไปก็จบเลยนะครับ ไม่ต้องไปทำอะไรเพิ่มนะครับคันนี้นะครับ สำหรับวัยรุ่นนะครับที่ ชอบสายนี้นะครับ ให้ดูผ่านๆนะครับ ดูแวบๆนะครับ ภายใน เบาะบายสีแดงนะครับ เดี๋ยวผมให้ดู เดี๋ยวให้ดูรอบคันก่อนตอนนี้นะครับ ดูภายนอกก่อนนะครับ รอบคัน สีขาวด้วยนะครับ เกียร์ออโต้นะครับ ราคาถูกนะครับ 278,000นะครับ ผ่อนเดือนละ 5,000นะครับ ที่สำคัญฟรีดาวน์ด้วยนะครับคันนี้ บริการทั่วประเทศนะครับทำสัญญาส่งมอบรถให้ ฟรี นะครับอ่ะ ดูข้างในนะครับ สวยมากนะครับ ดูฮะ โอ้โห อย่างงามนะครับ ภายใน เบาะบายนะครับ เบาะบายสีแดง นี่นะครับ ให้ดู เครื่องเล่นนะครับ เกียร์ออโต้นะครับ ราคา 200,000 กว่าบาทเท่านั้นเอง ถูกมากนะครับ 278,000 ได้รถปี 2017 นะครับ ได้รถปี 2017 เบาะสวยนะครับ เบาะบายสวยมากนะครับ นี่ เห็นแล้วอยากได้เลยนะครับ ดูฮะ สวยมากนะครับ เบาะบายสีแดงนะครับ แจ่มๆเลยนะครับ ราคา 278,000 บาทนะครับ บริการทำสัญญาส่งรถทั่วประเทศนะครับ อยู่ต่างจังหวัดนะครับ ก็ซื้อได้นะครับ ออกได้ทุกอาชีพนะครับ ซื้อได้ออกง่ายทุกอาชีพนะครับ พนักงานรับเงินสดนะครับ รับเงินผ่านบัญชีรัฐวิสาหกิจนะครับ พนักงานบริษัทนะครับ ซื้อได้นะครับ นี่ ต้องการรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับ สามารถโทร นะครับ เบอร์โทรนะครับผมนะครับ 089 นะครับ 720 6645 นะครับ ผมก๊อฟนะครับ ยินดีให้บริการนะครับ ลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดนะครับ ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนของทั่วประเทศไทยก็สามารถซื้อได้นะครับ เรามีบริการทำสัญญาให้ทั่วประเทศนะครับ โอเคนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ หรือลูกค้าท่านใดที่ต้องการรายละเอียดเพิ่มเติมก็สามารถโทรหาผมได้เลยนะครับ 278,000 นะครับ SUZUKI CIAZ 1.2 GL ฝากไว้ด้วยครับ สวัสดีครับ
Infinite, infinite power, infinite, infinite power, infinite, infinite power, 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 infinite power.